ที่รักคะผู้หญิงในรูปคนนี้ใครกันงั้นเหรอคะ
วันหนึ่งหลังจากชีวิตแต่งงาน3 ปีอันแสนหวานชื่นนั้น อดีตอันแสนรันทดที่ผมเก็บซ่อนเอาไว้ก็ถูกเปิดเผย
ฉันเห็นมีรูปพวกนี้วางกองอยู่เต็มไปหมด ผู้หญิงน่ารักคนนี้ใครกันคะ
เออคือแบบว่านะ ที่จริงแล้วน่ะ นั่นเป็นรูปของผมที่แต่งตัวข้ามเพศเองละ
แต่งตัวข้ามเพศ
นั่นเป็นรูปถ่ายตอนจัดงาน meeting นัดพบแบบตัวเป็นๆน่ะ
งาน meeting cross dress งั้นเหรอ
จัดเต็มกันทุกคนเลย ปาร์ตี้น้ำชาและเซลฟี่ ผมขอโทษจริงๆนะที่ต้องปิดบังเรื่องนี้กับคุณนะ
ช่างฉันเถอะค่ะ ฉันก็แค่ตกใจนิดหน่อย แต่ฉันเชื่อใจคุณค่ะ ที่จริงแล้วฉันเองก็มีเรื่องอยากจะบอกกับคุณเหมือนกัน แบบว่าสาวน้อยในรูปนั่นแต่โดนใจแจ้สุดๆไปเลยละเจ้าค่ะ มองเห็นทุ่งลิลลี่อยู่รำไรเลย ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เป็นผัวฉัน ถ้าเป็นคนอื่นฉันคงทำอะไรไม่ถูกแน่ เกือบจะคิดว่านอกใจผัวตัวเองซะแล้วสิ
ไม่ต้องคิดมากนะที่รัก ผมจะเลิกคอสเพลย์แล้วละ
แหม พูดอะไรอย่างนั้นกันล่ะคะ ถ้าชอบก็ทำต่อไปเถอะค่ะ ว้าผัวคะทำไมผิวถึงได้เนียนนุ่มกันขนาดนี้กันล่ะ
นั่นต้องขอบใจเธอที่คอยทำอาหารดีๆให้ฉันกินอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะที่รัก ยูโกะจัง ขอบคุณสำหรับโลชั่นนะ ตอนนี้ผิวของฉันเนียนมากเลยล่ะ
ฉันเพิ่งจะรู้ตัวมาไม่นานมานี้ ว่างานอดิเรกของสามีฉันคือการแต่งตัวข้ามเพศ ดูดีมากเลยค่ะ แถมเขายังน่ารักที่สุดในสามโลกเลยด้วย แต่มันก็ทำให้ฉันรู้สึกสับสนว่า ตอนนี้ตัวฉันเปลี่ยนไปชอบเขาที่อยู่ในสภาพแบบนี้แล้วหรือเปล่ากันนะ ฉันต้องพยายามข่มความรู้สึกนี้เอาไว้
เออ ยูโกะจัง บอกความจริงมาเถอะว่าจะคิดยังไงตอนที่เห็นฉันในสภาพนี้น่ะ
ก็น่ารักขนาดที่ยายาชิดซ้ายเอมิเลียชิดขวายังไงล่ะคะ
แหม พอได้ยินเธอชมฉันแบบนี้ ฉันก็มีความสุขมากเลยล่ะ
เอ้ยขอบเอาไว้ไม่อยู่แล้วพี่น้อง
หลังจากที่ภรรยาของผมรู้ว่างานอดิเรกของผมคือการแต่งหญิง ภรรยาของผมก็เริ่มเปลี่ยนไป
ที่รักเจ้าคะ อาหารเย็นคืนนี้คือไก่ตุ๋นโสมที่รวมไปด้วยคอลลาเจนเพื่อผิวเนียนสวย แล้วก็ยังมีเครื่องสำอางที่ช่วย up level เสริมความน่ารัก ที่เคยมีคนมาแนะนำฉันด้วยนะคะ
เอาใจใส่สุขภาพมากกว่าแต่ก่อน แล้วก็เพิ่มความชื้นภายในห้องเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิว ขอบใจนะยูโกะ เมียสุดประเสริฐของผัว ซึ้งจังเลย
แต่ด้วยแรงสนับสนุนของแม่ยก เอ้ย ศรีภรรยาทำให้เขา up level ความน่ารักขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว
ก็คุณสำหรับเพจปาด้วยนะครับแค่นี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม